ครับให้ดับเบิลคลิกรายการของ Task ที่เราต้องการแก้ไขนะครับ ในที่นี้ผมลองชี้ข้างหน้าตรงนี้นะครับ ที่มี subject ว่าเป็น คิดรายชื่อหลักสูตรเนี่ยนะครับโอเคดับเบิลคลิกเลยนะครับ หน้าต่างของ Task ที่ต้องการแก้ไขก็จะเปิดขึ้นมานะครับ โอเค สมมุติว่าผมต้องการแก้ข้อความนี้นะครับ เป็นคำว่า QTR 4 นะครับโอเค แล้วก็ ผมต้องการเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ โดยการ ระบายเลือกด้วยนะครับ แล้วก็ไปที่ format text แล้วก็ใส่ bullet เข้าไป โอเค เดี๋ยวนะครับ enter แล้วก็เพิ่มเติมข้อมูล นะครับ แล้วก็เพิ่ม นะฮะหลักสูตร เกี่ยวกับ ทิป การใช้งานนะครับ ด้วยนะครับ พอแก้ไข รายละเอียดของงานเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นช่องไหนก็ตามนะครับ ยกเว้นช่องนี้นะครับ percent complete นะครับ ก็ ให้ปิดไปได้นะครับ เขาก็จะถามว่า save หรือเปล่านะครับ จากนั้นเราก็ตอบ yes นะครับ ผมจะเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ดูว่าแก้ไขแล้ว เห็นไหมครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ปิดนะครับ นี่คือการแก้ไข รายการงานนะครับ